สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะฮะใน Roblox นะฮะมี map map หนึ่งที่กำลังดังเอามากๆ แล้วก็ถ้าเกิดเขาบอกว่าใครพลาดนี่คือเสียดายมากๆเลยนะ ก็คือ map ที่มีชื่อว่า Color or Die หรือสีหรือความตายนะฮะ เราน่าจะต้องเล่นเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วก็พยายามเอาชีวิตรอดจากเจ้าตัว stickman ที่หน้ายิ้มหวานใส่เราตัวนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะมากๆเลยนะว่าพี่พลแบบนี้ต้องลองเล่นจริงๆ คือตอนนี้เรากำลังตัวสีดำอยู่นั่นเอง ส่วนผมหน้าขาวมากเลย เพิ่งเห็นจอมันขาวมากนะตอนนี้ เอาเป็นว่าเขาบอก click to open เฮ้ยนี่ไง ป้ายสี เอาละฮะ ถ้าใครชอบป้ายสีให้มาเล่นเกมนี้ไม่ใช่ พอเข้ามาตรงโซนนี้ปุ๊บเสียงสยองเฉยเลยอ่ะเขาบอกให้เราหยิบสีแรกนะครับ คืออันนี้เหรอ เฮ้ย นี่ไง เราหยิบสีแรกก็จะเป็นสีแดง เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวเออเออโอ้โห คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดตัวเรากับตัวกำแพงสีเดียวกันจะเป็นซ่อน ถ้าคนละสีจะเป็นตาย ไอ้ตัวนี้จะบอกว่า <laughs> ฉันเห็นแกนะเว้ย แกตายซะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นตัวปกติแบบนี้ แล้วก็กำแพงไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามเราก็น่าจะตาย เอาเป็นว่าเกมนี้คือให้เราเลือกสีที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องหลบซ่อนตามกำแพงนี้ว่างั้นเถอะ แล้วก็ให้ผมเดาน่าจะต้องเก็บแปรงทาสีอันนี้ให้ครบ สิบสาม อันนะฮะ เฮ้ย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  โอ้โห เฮ้ยเพื่อนวิ่งหนีได้เหรอโหดูเพื่อนจุกอ๋อเพื่อนมันหนีเข้าไปในนี้มันเข้าไปไม่ได้ ผมขอลองตายได้ไหมมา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  ขอลองตายหน่อย ตายเปล่าตายเปล่า มันมาไม่ถึงตัวเราสักที ขอตายหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะเดินมาหาแกเองก็ได้อ่ะ แบะ ไหนอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย เฮ้ย ผมเป็นอมตะไหนใครใครบอกว่าโดนแล้วตายไม่จริงไม่เห็นตายเลยอ้าวไม่เห็นตายเลยอ้าว เรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มันต้องเล่นยังไง หลบตามกำแพงวุบวับผมไล่ก่อนนะเฮ้ยเจออันแรก หนึ่งทับสิบสาม it begin มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว สองทับสิบสาม อันนี้อะไรอ่ะสีม่วง click to open อ๋อคือเราต้องเปลี่ยนสีตัวเองเหรอแล้วเราเปลี่ยนไง วิ่งไปก่อนละกัน ผมลองวิ่งชิดซ้ายไปเรื่อยๆนะฮะมีสีม่วงสีฟ้า มันเป็นเขาวงกตอ่ะ ผมมองว่าถ้าเกิดมันเป็นเขาวงกตแบบนี้น่าจะมึนทางใช้ได้นะ ขึ้นมาทางนี้เจออีกแปลงสีหนึ่งนะครับ ผมมาสามอันแล้วนะฮะแล้วเขาบอกว่าเรามาครึ่งทางแล้วใช่ไหมไม่ไม่ใกล้ครึ่งเลยเพื่อน <laughs> นี่แค่สามเองขาดอีกตั้งสิบอัน วิ่งชิดซ้ายไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ทำไมทางแปลกๆเข้าได้เหรอเฮ้ยเข้าได้ what อะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องการไขควงมาอ๋อนี่ช่องแอร์เหรอ โอเค ผมว่าผมน่าจะต้องหา ช่องสีแดงใช่ไหมมันอยู่แถวนี้เหรอ มีคนเล่นอยู่ในด่านนี้ทั้งหมดเจ็ดคนนะฮะ เอานี่ไงเจออีกอันนึงแล้วโอเคได้สี่อันแล้วนะครับ เอ้ยนี่ไงสีแดงเจอแล้ว อ่าโอเคโอเคซ่อนก็ได้ ไม่รีบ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 ผมต้องไปป้ายสีใส่ประตูนะครับ เฮ้ยมันมันกลับมามันกลับมา รอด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 ทันพอดีโอเคอันนี้อันนี้ต้องใช้ค้อนอ่ะเอ้านี่ไงไขควงแสดงว่าไข เมื่อกี้เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรผมต้องการไขควงไปไขไอ้ช่องแอร์เมื่อกี้ใช่ไหม ช่องแอร์เมื่อกี้อยู่ไหนอะผมลืมทางไปละ อ่านี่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  ใช่ป่ะ เอาอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช้ค้อนนี่หว่าเอาคนละรูเหรอ เออมันมีหลายรูเหรอ เอ่อ ไขควงเฮ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนมีกุญแจ โอ้โห แสดงว่ามีให้เก็บกุญแจด้วยใช่ไหมเกมนี้ เฮ้ยนี่ไง เจอเฉย ไปไงต่ออ่ะเข้าทางนี้เหรอเอ้าไขควงหายเอ้า ประตู เมื่อกี้มันเขียนด้านล่างด้วยง่ายเกินไปอะไรง่ายเกินไป นี่เราเริ่มงงแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมิติลี้ลับประตูไปไหนก็ได้อันนี้คืออะไร เออให้เดาเราน่าจะต้องโดดไปตามทางใช่ไหมเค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  ไม่ยากนะฮะ easy เฮ้ยง่าย เอ้ยง่ายเฮ้ยนี่ไงเจอแปลงอันที่ห้าแล้วก็สีส้มนะครับ แล้วมันก็กรี๊ดหนึ่งทีกับพี่พลเสียงหลงเมื่อกี้แล้วเอาสีฟ้ามาเปิดตรงนี้เพื่อไปเอาแปลงตรงนั้นใช่ไหม ตัวส้มอยู่ไหน เฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยแปลงอีกอันนึงเฮ้ยผมได้หกอันแล้ว เออแล้วประตูส้มอยู่ไหน ให้เดาประตูส้มน่าจะอยู่แถวนี้ เฮ้ยนี่ประตูเหลือง เออ ผมแปะกำแพงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ยากนะก็วิ่งหนีมัน แล้วพยายามหาประตูให้ตรงสีโอ้ยมันกรี๊ดเลยบอกไม่ยากทีเฮ้ยนี่เจอแล้วส้ม ไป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  อ๋อเปลี่ยนสีตัวเองนะฮะตอนนี้เราสีเหลืองเมื่อกี้เหมือนเห็นประตูเหลืองอยู่แวบๆแถวนั้น มันเป็นเกมแบบทดสอบความจำเหมือนกันนะเนี่ยซึ่งบอกเลยถ้าทดสอบความจำเนี่ยพี่พลตาย <laughs> ยิ่งความจำสั้น อายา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  โอเค ไปยัง ผมอยากไปโซนตรงกลางอ่ะมันวิ่งอยู่ตรงกลางตลอดเลยดูดิ เอ้ยเจอเจอพอดี ป้ายเลยนี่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  โอ้ย โอเคคือถ้าตายคือเราต้องไล่สีใหม่นะฮะ ไขควงถ้าเกิดไขควงมาเปิดอันนี้ล่ะมันจะเป็นไงผมขอลองหน่อย ว้าวนี่มันห้องอะไรกันนี่นี่ไงมันมีไขควงอีกอันหนึ่งให้เราเก็บตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วอันนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้เฮ เป็นห้องลับอีกห้องนึงเหรอ ก่อนที่เราจะไปไขห้องนั้นใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยตรงนี้มันมี พวกเครื่องมือให้เราเก็บเพียบเลยนะ แต่ว่าไม่มันไม่มีเครื่องมือให้เราเก็บใช่ไหมมีมีแค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้เหรอเอาบันไดไปได้ไหม What โอเค ห้องพิเศษนะฮะ เออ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 อยู่แถวนี้เหรอ โอ้โห อืมเกือบเกือบเกือบมากๆเกือบมากๆอุตส่าห์ถึงสีส้มแล้ว ต้องรีบมารีบเข้านะ โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สยองตลอด โอเค ได้อันที่แปดแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็นสีเขียวนะฮะกุญแจอยู่นี่ อันที่แปดเปลี่ยนตัวเองเป็นสีเขียว เฮ้ยเจอแล้วสีเขียว มันอยู่ไหนเนี่ย เจอสีเขียวแล้วนะฮะ ไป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 แล้วก็รีบเข้าไป แล้วก็เจอ puzzle สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ แปลงอันที่เก้าแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็นสีฟ้าอ่อน เสร็จแล้วก็ประตูสีฟ้าอ่อนรู้สึกต้องไปแก้ puzzle ตรงนั้นนี่นะ ฮึบอ่ามาคราวนี้เราเปิดประตูสีฟ้าอ่อนปั๊บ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 เข้าไป เสร็จแล้วก็ได้อะไรวะอ๋อไอ้สามเหลี่ยมปะ ไอ้แก้ puzzle ตรงนั้นไงแล้วมันมันอยู่ไหนวะ <laughs> ผมตามหาห้อง puzzle ก่อนลืมอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเจอแล้วต้องใส่นี่ใช่ไหม อ๋อนี่ไงแล้วก็เปิดเข้ามาได้สีน้ำเงินต่อนะฮะ เราเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วแล้วก็คุ้นๆว่าน้ำเงินมันอยู่ทางนี้นี่วะ สีฟ้านี่ไงเจอละไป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  เสร็จแล้วก็อะไรอ่ะเลื่อย เอาเลื่อยไปเลื่อยไม้โอ้โห กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเลื่อยไปเลื่อยไม้ที่ไหนวะเนี่ย ค่อยๆไล่หาต่อไปนะฮะ โอ้คนที่ซวยคือเรา เอ้ยหลบมานี่กันเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงเลื่อยต้องไปทางนี้ ป้าบอันนี้อะไรอ่ะหยิบได้ เป็นสำหรับสร้างสะพานเหรอ แพลงไม้สร้างสะพานนะฮะ แล้วอันนี้ก็กระโดดขึ้นไปทางนี้เหรอมีอะไรอีกไหมโอเคเอ้ยตกใจพื้นสีแดง แอบเราเก็บอันที่สิบเอ็ดได้แล้วนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็นสีม่วงนะครับผม ไปครับเสร็จแล้วก็ผมพอจำได้นะว่าประตูนี้มันอยู่ที่ไหน ปุ๊บ โอ้โห เดี๋ยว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 น่ากลัวชิบเป่งเลย มันถึงเราปะน่ะ ไม่ถึงนะไม่ถึงนะเมื่อกี้ถูกประตูปะประตูเนี้ยใช่ไหม เอ้ยใช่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 เข้าละ เอ่อบันไดนะฮะขึ้นไป โอเคนี่อะไรวะเนี่ย เค โอ What หัวใจ เป็นลายเซ็นกราฟฟิตี้ของผู้คนมากมาย ที่มาอยู่ในที่แห่งนี้พร้อมกับให้เราเก็บแปลงอันนี้หนึ่งอัน สิบสอง เราจะถึงอันสุดท้ายแล้วนะ นี่ไงเราก็สร้างสะพานตรงนี้ได้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงกดได้ละ แล้วเราก็ข้ามไปตรงนู้นได้นะฮะ แล้วก็เก็บอันสุดท้ายได้นะครับเอาไม่ใช่ค้อนผมนึกว่าอันสุดท้ายไอ้บ้าไอ้หลอกเรา ค้อน ทำเสียงประหลาดใส่เราอีกแล้ว เฮ้ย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  เราเอาค้อนทุบหัวมันไม่ได้หรอ มันน่าน่าโดนทุบมากเลยนะเอาจริงๆโอเคเจอแล้วนะฮะทุบห้องนี้นะฮะห้องลับอีกห้องหนึ่งนะครับ A bedroom คือห้องนอนของเขาเมื่อกี้คือเสียงของตัวเมื่อกี้หรอสยองเกินแล้วเราปีนตู้หนังสือทำไม เก็บหนังสือได้ไหมไม่ได้นะฮะนี่น่าจะเป็นห้องนอนของน้องคนเมื่อกี้นะครับ แสดงว่าเกมนี้มันแฝงเรื่องราวของน้องตัวนี้ด้วยนะ ใช่ไหม Color or Die เออ ดูดิห้องนอนเขาอ่ะเนี่ยมีรูปเขาอยู่ด้วยนะ แล้วก็พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งตรงนี้นะฮะบ้านแล้วก็มีต้นไม้ที่มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ด้วยไม่รู้คืออะไรเพราะว่าเราเก็บค้อนตรงนี้เราออกไปจากที่นี่กัน โอเคแล้วเราก็หลบมานี่แล้วก็ค้อนเราทุบตรงนี้ได้นะฮะ เก็บสีชมพูมา โอเค แมปนี้ยิ่งคนน้อยยิ่งยากนะฮะเพราะมันบอกฉันไม่รู้จะไปไล่ใครฉันไล่แกได้เลย <laughs> เนี่ยเจอละพ่นเลย ปั๊บแล้วก็หลบเข้าไปในนี้แล้วก็เจอกุญแจกุญแจนี้น่าจะต้องไปห้อง puzzle นั้นนะฮะที่เป็นแบบบันไดแบบสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ หลงทาง ประตูนี้เถอะได้โปรดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยใช่ใช่ใช่กุญแจอยู่ข้างบนจำได้จำได้จำได้ โอเค ใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว ปึ๊บโอเคประตูนี้เรา ตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ยไขกุญแจห้องเลยนะฮะปั๊บ อันสุดท้ายอยู่ในห้องนี้นี่เอง นายมีครบทุกชิ้นแล้วนะบางสิ่งบางอย่างเปิดออกอะไรเปิดออกหัวใจเราหรือเปล่าไม่ใช่เออแล้วเราต้องไปทางไหนไอ้ไอ้กำแพงที่มันเป็น เป็นสัญลักษณ์แปลงแน่ๆเลยน่าจะเปิดออกแล้วนะฮะ ล่อมันมาดีไหม ล่อมันมานะปั๊บแล้วก็ไป มันโดนหลอกมันโดนผมหลอกเฮ้ยเพื่อนว่าไงเฮ้ยนี่ไงกำแพงนี้เปิดออกแล้วนะฮะเฮ้ยเอาว่ะผมจะชนะแล้วใช่ไหม ฮะโอ้ เฮ้ยอย่างเจ๋งอ่ะ นี่คือรูปหัวใจป่ะ และนี้เป็นหน้ายิ้มนะเห็นไหมใช่ไหมคอนเซปต์เกมดีมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นหลอดไฟเนี่ย เหมือนเป็นภาพวาดที่แบบซ้อนๆกันนะครับโอเค แล้วก็แสงส่องมาตรงนี้นะฮะ เป็นอะไรอ่ะ เราได้สีขาวนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราตามหาจุดจบ เราจะต้องตามหาจุดเริ่มต้น ฮะ คือให้เราวิ่งกลับไปทางออกอีกเหรอ <laughs> เหมือนเขาจะบอกว่าให้เราอ่ะวิ่งย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเองนะฮะ เขาไม่ส่งเราไปด้วยอ่ะ เกมนี้เป็นเกมแบบสไตล์เพลินๆนะ แก้ puzzle ไปแต่ละทางไปเรื่อยๆนะฮะ ผมอยากให้เขามีมากกว่านี้จังเลยอ่ะ อาจจะมี chapter ที่สองก็เป็นได้นะครับ อันนี้เราย้อนวิ่งย้อนกลับมาใช่ไหม แล้วก็เตรียมเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง หลบเข้านี่ก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน <laughs> กลัว จริงๆมันมีห้องลับอีกห้องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เข้าอ่ะ ก็คือไอ้ห้องสามเหลี่ยมนี้นะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวผมแถมให้ เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ยถึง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 โอ้โห รอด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  ในที่สุดนะฮะ สีขาวนะครับ กับ Escape to Unlock ตรงนี้นะฮะ แต่เขาบอกว่าสีขาวเนี่ย เราป้ายตรงนี้ได้นะฮะ เราป้ายเลยป้าบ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  นี่ครับผม อะไรอ่ะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Doors ไม่ใช่ คนละเกม คือถ้าเกิดเราเลือกประตูผิดแล้วมันจะเป็นยังไง อันนั้นคือคำถามข้อแรกที่ผมสงสัยก่อน เอ่อ ผมชอบ อ่ะสองแล้วกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคนดูดิ มีมือแกว่งเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วนาฬิกานับถอยหลังนะฮะ ต้องเข้าเหรอ อะไรอ่ะ ไม่ใช่นี่นะ เออ เราทำการหลบหนีได้เป็นที่สำเร็จนะฮะ บวกหนึ่ง win เฮ้ย เอาดิครับ แล้วก็ได้ achievement นะฮะ ไหนดู นี่ไงพล Almondbon chapter หนึ่งทำการชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เอ่อ อ๋อแล้วอันนี้ก็เปิดออก พอประตูประตูนี้เปิดออกเราก็จะได้เจอ กับภาพวาดที่แสนสวยงาม เข้าลิฟต์เหมือนเกมดอเลย ดูดิ <laughs> เข้าใจทำนะ เข้าได้ไหม เฮ้ย เข้าได้นับถอยหลังด้วย สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ ปิดลิฟต์เป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็เข้าสู่เกม Doors chapter ที่สอง อันนี้คือเข้าสู่ chapter ที่สองแล้วนะครับผม เอาละฮะสำหรับ chapter ที่สองผมว่าผมเป็นคลิปต่อไปแล้วกัน ตามสัญญานะฮะ อันนี้จะแถมเก็บห้องลับให้ครบนะครับ มาเริ่มจากห้องลับแรกห้องไขควง เนี่ยครับห้องแรกนะฮะ ห้องไขควงห้องแรกเจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ไขไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะเป็นห้องนี้นะฮะ เอ่อ เป็นห้องเครื่องมือห้องช่าง ห้องอุปกรณ์ โอเคห้องแรกผ่านไป นี่ครับผมอันนี้เป็นห้องลับสามเหลี่ยมนะฮะมาเรามาดูกัน ก็เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องเรียนอะไรอ่ะคือโดนขังอยู่ในห้องเรียนเหรอ เพราะว่าสัญลักษณ์แบบนี้คือเหมือนนับวันที่โดนขังอยู่ในนี้นะฮะอะไรอ่ะ เอ้ยเป็นพวกเราสัตว์ประหลาดที่มัน มาทำการหลอกหลอนป่ะ ดูดิ มีช็อกยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะฮะ นี่สัตว์ประหลาดแมงมุม อันนี้น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่เราเจอตอน chapter หนึ่งใช่ไหมตอนนี้อ่าเป็นห้องลับอีกห้องหนึ่งนะฮะ ฟึบเจอแล้วห้องลับเลื่อยนะฮะห้องนี้ โอเคงั้นเราหันเข้าไปกันเลยนะครับขึ้นไปเจออะไรเนี่ยดูสิ นี่มันห้องของใครกันนะอีกห้องหนึ่งนะฮะ เป็นห้องอีกห้องแปลกๆเฮ้ยนี่เหรอ นี่คือการเติบโตของน้องคนนี้ใช่ไหม ก็ <laughs> ถือว่าเป็นอีกห้องที่แปลกดีนะเออ เหมือนเป็นห้องวาดภาพด้วยดู แล้วก็มีภาพที่แบบโดนทำลายด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพที่น้องเขาวาดเหรอ เหมือนเป็นด่านที่แบบที่เราต้องผ่านเลยเนาะคล้ายๆเลยก็ผ่านไปอีกห้องหนึ่งนะครับ โอเคเข้ามาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องลับอีกห้องหนึ่งใช่ไหม ขอลองดูหน่อย ทำไมถึงมีห้องนั่งเล่นขึ้นมาอยู่บนนี้กันนะ นี่ครับ เราเข้ามาที่ห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่ง โอเค นี่คือน้องคนนี้หรอที่เป็นแสงสีม่วงๆนี้ อาจจะเป็นน้องคนนี้ก็ได้นะ Color or Die นี่ ครอบครัวสุขสันต์ มีอะไรหลบซ่อนอยู่ในนี้ไหม โอเคไม่มีนะฮะห้องนั่งเล่นมาซ่อนอยู่บนนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องลับห้องสุดท้ายแล้วป่ะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะฮะฝากให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่ผล Almondbon อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนทุกคนได้เล่นเกมนี้ชนะไปกี่ตาแล้วมาแชร์แบ่งปันกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน see you